สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ JdaySpring นะคะ แล้วก็คลิปนี้เราเว้นจากงานแคคตัสไปนะคะ แล้วก็จะมาเปิดกล่องสุ่มน้องตุ๊กตาให้ดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกล่องสุ่มน้องตุ๊กตาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้อง Sweet Dream นะคะ collab กับน้องตัว monster ตัวนี้ก็คือจะเป็นงานของสองศิลปินนะคะ ก็คือ Sweet Bean นะคะ collab กับ Instinctoy นะคะ ซึ่งเป็นสองศิลปินดังเลยนะคะ แล้วก็มา collab กันค่ะ จุดเด่นเลยนะคะก็นี่เลยทุกคนถ้าเป็นแฟนคลับ Sweet Bean กับ Instinctoy เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วเนอะว่าเเขาเนี่ยทำตุ๊กตาออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง นี่ทั้งหมดมี สิบสอง ตัวนี่นะคะ Sweet Bean เนี่ยก็คือน้องตัวนี้เนอะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ น้องถั่วหวานของเรานะคะ ส่วน Instinctoy นะคะก็คือน้องที่มีลักษณะเป็นเนี่ยตัวคล้ายๆกับ monster นี่นะคะ ก็จะมี character ที่ชัดเจนเลยนะคะ เขาก็มา collab กันนะคะ อันนี้น่ารักมากๆเลย ในกล่องนี้นะคะจะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวค่ะ แล้วก็ เราจะได้ลุ้น Secret ด้วยนะคะว่าในกล่องนี้เราจะมี Secret ไหม เดี๋ยวเราจะมา unbox ดูกันนะคะ สีพาสเทลค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องนะคะ ก็จะเขียนซีรีส์ว่า Sweet Together นะคะ เป็นซีรีส์ของ ซีรีส์นี้ในกล่องนี้นะคะ ก็เป็นงานของ Popmart นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ นี่นะคะ พอเราแกะออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นกล่องข้างในนะคะ ทั้งหมด สิบสอง กล่องด้วยกันนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมด สิบสอง กล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเราจะมา unbox กันทีละกล่อง แล้วก็ลุ้น Secret ไปด้วยเลยนะคะ อันนี้เราซื้อแบบยกบล็อกนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีขายเป็นกล่องเล็กๆแยกให้เราได้ลุ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เพื่อนๆสนใจแบบไหนก็ซื้อได้เลยนะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยค่ะ นี่นะคะ กล่องแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในกล่องเล็กนี้นะคะ ก็เขียนว่าซีรีส์ Sweet Together เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ แล้วก็ได้ลุ้น Secret ด้วยนะคะ นี่ Secret นะคะ Secret หน้าตาแบบไหนเดี๋ยวจะขึ้น Insert ไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จุดเด่นก็คือสีเนี่ยเป็นสีออกพาสเทลนะคะ สีหวานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะ อ่า อันนี้ตัวแรกนะคะ นี่ค่ะทุกคน น้องสีชมพูออกสีชมพูแล้วก็ม่วงม่วงนะคะ มากับ อ่า อันนี้เป็นน้อง Sweet Bean นะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้อง Instinctoy ที่เป็น character ของ Monster นะคะ อันนี้เป็นเหมือนตัวกระต่ายเนอะ แล้วก็นี่ค่ะ ถ้าเป็น Instinctoy เนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นตรงความใสๆแบบนี้เนอะ นี่แล้วก็คู่กับกอดกันกับน้อง Sweet Bean นี่ค่ะ ลงสีต่างๆ ลงตัวแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะนี่ ดีเทลดีมากเลยนะคะ น่ารักอะ่ะ มาในธีมสีชมพูม่วงนะคะสำหรับตัวแรกนี่นะคะ แล้วก็ในกล่องนี้เขาก็จะให้นี่มีการ์ดมาด้วยนะคะ มีการ์ดมาให้ด้วย เขียนว่ามิลลี่ Sweet Bean นะคะ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยนะ ในกล่องให้เป็นซองกันชื้นมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องถัดไปเลยค่ะ กล่องถัดไปนะคะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลย เฮ้ย นี่ได้น้องตัวนี้ค่ะทุกคน น้องสีน่ารักมาก น้องถือขวดนมอยู่นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นนี่ตัว monster เล็กๆ น่ารักแบบนี้นะคะ ส่วนตัวคิดว่าเขาทำรายละเอียดดีมากเลยนะคะ การลงสี การไล่สีต่างๆ แล้วก็ออกแนวเป็นสีพาสเทลที่ละมุนมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆเลย ชอบมากๆเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตัวที่สอง นี่ข้างบนก็จะเป็นเอ่อ ตัว monster มาแปะหัวน้องอยู่ นี่ค่ะ น่ารักอ่ะ นี่ค่ะ การ์ด เดี๋ยวเราไปตัวถัดไปเลยนะคะ กล่องถัดไปนะคะ ได้เป็นน้องตัวนี้นะ นี่ค่ะ น่ารักอีกแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือน นี่ค่ะมันอยู่กับน้องไอ้ monster ตัวเนี้ยใสๆข้างล่างอย่างนี้นะ เป็นแบบนิ่มๆนิดนึงนะ ไม่ได้แข็งมากนะคะ ก็มีขวดนมอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ ตาก็จะแบบวิบวับวิบวับด้วยนะคะ น้องตัว monster นี้ นี่ ให้สีต่างๆลงตัวสุดๆ ค่ะ นี่ค่ะ Liquid Store Liquid State Sweet Bean นะคะ นี่ ค่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวไปต่อตัวถัดไปค่ะ กล่องถัดไปนะคะ โอ้ นี่ก็คือน้องที่อยู่ที่หน้าปกนั่นเองทุกคน ตาวิบวับน่ารักสุดๆนะคะ ข้างล่างลงสีดีมากเลยนะคะอุ้ยตัวนี้ลงสีน่ารักมาก จริงๆน่ารักทุกตัวเลย ผมสีชมพูพาสเทลนะคะ นี่ใส่ชุดสีเหลืองอุ้ยลง สีน่ารักมากอะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยนะ ตัว monster เนี่ยข้างในเนี่ยเป็นแบบ กากเพชรหรือเปล่า เอ้ย ดูมีกิมมิควิบวับ น่ารักมาก ว้าวทุกตัวค่ะทุกคนนี่ เปิดมาสี่ตัวนะ เฮ้ย ตัวนี้ น่ารักอ่ะ นี่นะคะสี่ตัวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราดูการ์ดนะ อันนี้ก็คือน้องที่อยู่ที่หน้าปกนะทุกคน นี่ค่ะ Ice Liquid Sweet Bean อืม เป็นเหมือนน้ำแข็งเหรอ อุ๊ย มี accessory อยู่ข้างบน ตรงนี้มีรู น่าจะ มีอีก ขอดู จริงด้วย นี่ เวลาแกะนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ ว่าตรงปกไหม นี่ข้างในมีอีก ก็คือ มีน้อง monster ตัวเล็กๆ ตัวนี้อีก ที่จะต้องมาติดบนหัวน้อง Sweet Bean แบบนี้ เมื่อกี้ก็สงสัยแล้ว เอ๊ะว่าทำไมมีรู นี่ ตรงปกแล้วนะคะ น่ารักขึ้นไปอีก นี่ โอ้ย น่ารัก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตัวถัดไปเลยนะ มาลุ้น Secret กันต่อค่ะ ตัวถัดไปนะคะทุกคน อ๋อ นี่ค่ะ ได้น้องตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ อันนี้จะเล่นสีแบบพาสเทลหลากหลายสีเลยนะคะ ทั้งฟ้าเขียวชมพูเหลือง ม่วงส้ม อืม นี่นะ น่ารักไปอีกแบบนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดตัวถัดไปเลยนะ นี่นะคะ ตัวถัดไปค่ะ นี่ค่ะ ได้น้องตัวนี้ จริงๆจากที่เห็นในรีวิวหรือในแบบมานะ ก่อนซื้อก็ชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นตัว monster เนี่ย ตัวใหญ่กว่าน้อง Sweet Bean เนอะ ดูแบบ เออ เหมือนกำลังเลี้ยงน้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การลงสีอันนี้มันจะเป็นแบบมุกๆหน่อยเนอะ metallic metallic อะค่ะ ส่วนน้องก็จะเป็นสีฟ้า โทนสีฟ้า สี สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันน่ารักมากเลยนะคะ ลงสีได้แบบดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ character ของตัว monster ก็ชัดเลยนะคะ นี่เหมือนเลี้ยงน้อง Sweet Bean อยู่ น่ารักนะคะ ตัว monster เนี่ยมีทั้งที่เป็นแบบ อ่า จริงๆ ถ้า ถ้าจุดเด่นก็คือจะเป็นใสๆนะ แบบที่เราเปิดมาก่อนหน้านี้ แล้วก็จะมีแบบลงสี metallic แบบนี้ด้วยที่เป็นทึบๆ อันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวก็ชอบตัวนี้มากๆเลย นี่ น่ารักมากค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ Monster Fluffy Sweet Bean นะคะ เดี๋ยวไปต่อเลยนะคะ ไปต่อกันเลย ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องหลับตาข้างหนึ่ง นี่ อันนี้สีสันสดใสเลยนะคะ สำหรับทั้งสองตัวทั้งน้อง Sweet Bean แล้วก็ตัว Monster ตรงนี้ก็จะเป็นใสๆนะคะ สีแดงนะคะ ออกชมพูนิดๆนะคะ ส่วนหน้าน้อง Sweet Bean ก็จะหลับตาข้างหนึ่ง อันนี้มีหู หูเป็นหมีนะคะ นี่ ชุดกางเกงลายจุดนะคะ นี่ มีหางหมีด้วย นี่นะคะ สำหรับตัวนี้ก็ลงสีสันพาสเทลสดใสตามธีมเช่นเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตัวถัดไปเลยนะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูน้องก่อนนะ ถือขวดนมนะคะ Sweet Bean แล้วก็ข้างในก็จะเห็นเป็นตัว monster เล็กๆอยู่นะคะ อันนี้ลงสีไล่สีพาสเทลแบบสวยมากนะคะ ส่วนตัวคิดว่าคอลเลกชันเนี้ยเขาลงสีเขาไล่สีได้สวยมากๆเลยค่ะ นี่ ไล่สีเนี่ยค่ะ ไล่สีพาสเทลนะคะ นี่ค่ะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ นี่ผมสีชมพู สีสวยมากทุกคน นี่แล้วก็น้องมากับอ c เซสซอรี่นี้นะคะ หมวก หมวกรูปหมี monster นี่ค่ะ นี่แล้วพอใส่เข้าไป นี่น่ารักขึ้นไปอีก น่ารักอ่ะ นี่ค่ะ เราก็ถอดหมวกได้ด้วยนะคะ อันนี้เก๋เนาะ น่ารัก นี่ค่ะ ใส่หมวก นี่ หมวกก็ไล่สีพาสเทลสวยเลยนะ สีตรงนี้ก็จะเป็นแบบเมทัลลิกด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องตัวนี้ส่วนตัวก็ชอบมากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ตรงปก น่ารักมากเลยค่ะ นี่ ไปกันต่อนะคะ มากันต่อค่ะ มาแล้ว อันนี้ accessory นะ ธีมฮาโลวีนนะคะ นี่ ก็คือ อันนี้ถอดไม่ได้นะ เหมือนแบบติดมาแล้วนะคะ แต่ก็เป็นใสๆนะคะ แล้วก็น้องก็ลงสีตามสไตล์พาสเทลนะ อันนี้ก็จะแบบถือขวดนมมาด้วยนี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราแกะดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี่ อันนี้เป็นแบบนี่นะ นิ่มๆ ซิลิโคนนิ่มๆนะคะ เป็นใสๆอ่ะ แต่ว่า feel ดีมากเลยนะ นี่ค่ะ ดูดูดูตามปกนะ อ่า จะเป็น เป็น เป็นที่นั่งนะคะ ให้น้อง อันนี้ก็คือธีมฮาโลวีนนะคะ Sweet Bean นี่นั่งแบบนี้ นี่นะคะ นั่งแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะน้อง มีหลายแบบหลาย character นะที่เราเปิดมาเนี่ย ก็คือลงสีลงอะไรต่างๆ character ชัดเจนหมดเลยนะคะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ อ่า มาดูตัวถัดไปนะ อ่า นี่ค่ะ โอ้ มีอะไรอีกไหม อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้คือน้องอยู่ในในนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาก็คือ Liquid Box Sweet Bean นะคะ นี่ก็คือตัว เอ่อ Liquid นะคะ เอ่อ Monster ที่เป็นเหมือน Liquid นี่นะคะ ก็จะครอบน้อง Sweet Bean อยู่ น่ารักมากอ่ะทุกคน เนี่ยครอบน้องตัวนี้อยู่นะ เดี๋ยวเราแกะน้องออกมาก่อนนะคะ อันนี้มาในธีมโทนม่วงนะคะ ผม นี่นะคะ ใส่หมวกด้วย แล้วก็อันเนี้ยนะคะ จะเป็น Liquid Box หรือว่าตัว monster ที่เป็น Liquid อะ เขาลงสีตัว monster ตรงเนี้ย เป็นใสๆนะเนี่ย ใสๆเพื่อจะได้เห็นน้องข้างใน อันนี้เป็นตา monster นะ อันนี้เป็นหน้านะ เนี่ยทุกคน แล้วมันแบบสีมันออก ไล่สีดีอะ บอกไม่ถูกอะ มันไล่สีทั้งๆที่มันใสอะ อ๋อ เหมือนแบบเป็นเกล็ดๆด้วยนะคะ เนี่ย สวยมากอะทุกคนเนี่ย แล้วก็น้องก็อยู่ข้างในอะค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวดูตามรูปก่อนว่าน้องหันไปทางไหนเนาะ เขาหันไปทางไหน ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ทุกคน เนี่ย น่ารักไหมอ่ะเนี่ย น้องอยู่ในกล่องอย่างเงี้ย ขาวๆ เอ้ย ใสๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานรอง เก๋อยู่นะอันนี้ ทำดีไซน์ออกมา น่ารักนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น อ่ะ ตัวปิดฐานไว้นะคะ เหมือน เหมือนอยู่ในบล็อกอะ ใส่ดีๆนะ มันจะมีที่ใส่อยู่นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ น้องก็คืออยู่ในนี้แล้ว เก๋ น่ารักอะค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ อันนี้กล่องรองสุดท้ายนะคะ ทุกคน เรามาลุ้น Secret กัน ถ้ากล่องนี้ยังไม่ได้ก็ยังมีอีกกล่องให้เราได้ลุ้นนะ <laughs> มา เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง ยังไง อันนี้คือ อุ้ย เป็นเหมือนน้องตุ๊กตาหิมะนะคะ ทุกคน ถือ monster อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราดูน้องมี accessory ด้วย นี่ มีหมวก หมวกน่ารักอ่ะ อุ๊ย แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นหิมะ เป็นน้ำแข็ง นี่ อุ้ยทุกคน นี่ค่ะ เป็น Snowy Sweet Dream นะ accessory เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดหมวกก่อนเนาะ นี่นะคะ นี่คือส่วนของหมวกค่ะ น้องที่มีหมวกอะ ตาแบบส่วนตัวชอบตาของ monster นะ มันดูแบบ มีประกายอะค่ะ เนี่ย ทุกตัวก็จะแบบตา เหมือนมีชีวิต นี่ส่วนของหมวกนะคะ แล้วอันนี้ส่วนของน้อง Sweet Bean นี่ก็ถือตัว monster แล้วก็เป็นเป็น monster ใสๆอย่างนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ ปึ้งแล้วก็ใส่ หมวกลงไป แบบนี้นี่ Snowy Sweet Bean ข้างๆอ่ะก็จะมี อ่ะ อันนี้เป็นอีก accessory หนึ่งนะคะ นี่ ที่ตั้งไว้ข้างๆ อ่ะ อันนี้ก็เป็นขวดนมนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมี monster ตัวเล็กๆอยู่ น่ารักนะ detail รายละเอียดต่างๆ เขา ใส่ใจอะค่ะ มันเป็นความน่ารักเล็กๆ แต่น่ารัก แต่สำหรับเรามันน่ารักมากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นใสๆนะ เป็นเหมือน น้ำแข็งนะคะ นี่ นี่นะคะสำหรับน้องตัวนี้ เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะ เรามาลุ้น Secret กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ อ่ะ น้องจะยืนได้ไหมเนี่ย อ่ะ ตัวยืนลำบาก อ่ะ สลับกับตัวนี้แล้วกัน อ่ะ นี่ค่ะ นี่และนี่ก็คือกล่องสุดท้ายนะ มาลุ้น Secret กันนะคะทุกคน แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าที่เปิดมาเนี่ยน่ารักทุกตัวเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ชอบมากๆเลยอะค่ะ ก็ได้น้องตัวนี้นะคะทุกคน ก็คือยังไม่ใช่ Secret นะ เดี๋ยวจะขึ้น Secret ไว้ให้ดูนะคะ แต่ว่าน้องตัวนี้ก็น่ารักมากนะคะ นี่ มีนี่น้องน้องน้องเหมียวเนอะ แมวนะคะ อยู่กับแมวแล้วก็ผมเป็นสีออกม่วงนะคะ แล้วก็มีหูแมวด้วยหางแมวนะคะ ลงสีน่ารักมากๆเลยนะคะ อีกแล้วตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้นะคะ คุริโอ Sweet Bean นี่ ครบแล้วนะคะทุกคนทั้งหมด สิบสอง ตัวในคอลเลกชันนะคะ ที่มีการ collab กันระหว่าง Sweet Bean กับ Instinctoy นะคะ เป็นงานจาก Popmart นะคะ ในคอลเลกชัน Sweet Together นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ ก็น่ารักทุกตัวเลยนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ เราเปิดมาครบแล้ว เดี๋ยวตอนช่วงท้ายคลิปเราก็จะมีถ่ายรูปอะไรให้ดูรายละเอียดกันนะคะ ความน่ารักของน้องชัดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมา unbox หรือว่ารีวิวให้ดูอีกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปด้วยภาพสวยๆ วิดีโอสวยๆ ของน้องในคอลเลกชันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ